สวัสดีนักลงทุนที่รัก ชุมชนวิเคราะห์กำลังติดต่อกัน System GURU.Markets มาเริ่มกันด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ คุณสามารถดูพารามิเตอร์แต่ละตัวของบริษัทที่เกี่ยวข้องในรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดพื้นฐานปัจจุบันของบริษัทรวมกับคุณ Karooooo Ltd ที่คือ KARO บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลณวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Karooooo Ltd อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Logistics มีบริษัทเข้าร่วมการประเมิน ยี่สิบเอ็ด แห่ง มองหาวิธีแก้ไขขั้นสุดท้ายในตอนท้ายของวิดีโอ คะแนนบริษัท สามจุดห้า จาก สิบ คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ ศูนย์จุดสาม คะแนน หากมองดูโดยรวมแล้วจะเห็นได้ว่าครอบคลุมทั้งตลาดหุ้นสหรัฐเลยทีเดียว เราเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คะแนน ด้วยคะแนน สามจุดห้า แต้ม Karooooo Ltd การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Karooooo Ltd และหุ้นหมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้น Karooooo Ltd มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ ห้าสิบสองจุดเจ็ด เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดหมู่ย่อยลบ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Karooooo Ltd คิดเป็นมูลค่า หนึ่งจุดห้าหนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ แปดสิบเก้า พันล้านดอลลาร์ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐ และงบดุลของหมวดย่อยมีมูลค่า สิบเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์กับมูลค่าทางบัญชีเราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Karooooo Ltd ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าทางบัญชีของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แยก ลบหนึ่ง คะแนน หนี้สินทางการเงินขององค์กรที่อยู่ระหว่างการศึกษามีจำนวน ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีคิดเป็นร้อยและยี่สิบสามของส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท อันดับความน่าเชื่อถือหนี้ของบริษัท ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ของบริษัทต่อกำไรอยู่ที่ สามสิบ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อย สองร้อยเจ็ดสิบจุ ห้า การประเมินอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรในหมวดหมู่ย่อย ดีมาก สอง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการกำไรที่คาดการไว้ใน สิบสอง เดือนข้างหน้าอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดกำไรที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ สองจุดเจ็ด การประเมินอัตราส่วนราคาหุ้นต่อรายได้ของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในกลุ่มย่อยแยก ลบหนึ่ง คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ คาดว่ารายได้ในอนาคต สิบสอง เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ สามร้อยสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดรายได้ที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนขอบเขตอยู่ที่ ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การประเมินความสามารถในการทำกำไรเมื่อเทียบกับตัวชี้วัดประเภทย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรในหมวดหมู่ย่อยคือ สองจุดศูนย์ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดร้อยละ ยี่สิบเอ็ด จำนวนเงินทุนที่พนักงานแต่ละคนขององค์กรมีเท่ากับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ และในหมวดย่อยมี สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ การประเมินจำนวนเงินทุนของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า พันดอลลาร์ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานเมื่อเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ต่อพนักงานขององค์กรอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อย หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ การประเมินรายได้ต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน หุ้นที่ขายได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า เปอร์เซ็นต์ ตัวบ่งชี้ RSI สิบสี่ แสดงระดับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัท Karooooo Ltd ในขณะที่ระดับ RSI สิบสี่ ของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หกสิบสอง เปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้นจริงของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐ ราคาเป้าหมายโดยฉันทามติสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าจุดแปดเจ็ด ดอลลาร์ ไปที่ตารางการสั่งซื้อได้เลยครับ ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ได้รับการยอมรับจากสาธารณะทั้งหมด ในแต่ละฤดูกาลโดยระบบอ้างอิงในการประเมินหุ้น GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากผลการวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัท Karooooo Ltd. ระบบสารสนเทศและการอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดการซื้อขายซื้อที่ราคา สี่สิบเก้า ดอลลาร์ คำสั่งเปิดอยู่เนื่องจากบริษัทมีการประเมินมูลค่า และแนวโน้มราคาที่ค่อนข้างดี การประเมินของบริษัทได้ดำเนินการโดยใช้วิธีการประเมินคือดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ หกสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้าสาม ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss ในกรณีนี้ข้อตกลงจะได้รับการแก้ไข โดยอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดการซื้อขายในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันกำหนด เครื่องหมายการค้า เอส วาย เอ็ม จะเป็นคำสั่งขายแบบสมดุล วิดีโอเกี่ยวกับการจัดลำดับยอดคงเหลือจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่องนี้ กรณีปิดออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่ง ออเดอร์หลักหรือออเดอร์คงเหลือ ออเดอร์อื่นจะกำหนดราคาสุดท้าย ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบและใช้บริการระบบข้อมูลและอ้างอิงจาก GURU.Markets